สวัสดีครับผมโฟกนะฮะหรือว่าเฮียสายเบิร์นนะฮะ บางคนตอนนี้เรียกเฮียสายเบี้ยวแล้วนะฮะ <laughs> ก็ขอให้หายนะไม่รู้จะหายเปล่านะแต่ว่าหมอบอกว่ามี 80% นี่หายและ 20% ที่จะเป็นตลอดชีวิตนะฮะต้องทานยาต่อเนื่องเป็นยาสเตียรอยด์นะฮะแล้วก็มีการนวด กายภาพด้วยนะครับถึงจะหายควบคู่กันไปมาพูดถึงการเป็นนะมันเป็นด้วยอะไร เป็นจากสาเหตุอะไรนะครับก็คือ เกิดหลายๆคนงงบอกกินเหล้ามากไปเนี่ยนะมันทำไมถึงเป็นได้เนี่ยมันไม่เกี่ยวมั้งหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะฮะมันเป็นอย่างนี้ กรณีที่ผมบอกไปมันจะเกิดขึ้นจากหลายๆส่วนคือ1พักผ่อนน้อยพักผ่อนน้อยทำให้เกิดอะไรขึ้นครับร่างกายอ่อนเพลีย โรคมันถึงสำแดงขึ้นได้เพราะว่าในกรณีที่เราไม่รู้หรอกไอ้เชื้อหวัดตัวเนี้ยเราเคยติดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่มันอยู่ในร่างกายนะนึกออกไหม หวัดหลายๆตัวเนี่ยมันยังอยู่ในร่างกายนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาพูดหน้าเบี้ยว เราอาจจะติดมาหลายปีแล้วก็ได้แต่มันยังมีเชื้ออยู่จางๆนิดๆเหมือนอยู่เป็นภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอยู่นะ นึกออกไหมนึกภาพออกไหมมันยังมีภูมิอยู่ภูมิเชื้อหวัดอยู่ในร่างกายซึ่งมันจะฝังอยู่แถวๆบริเวณต่อมแถวๆนี้นะฮะที่มันใกล้กับกล้ามเนื้อประสาทคู่ที่7นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มันจะสำแดงอาการได้เมื่อไหร่1ร่างกายอ่อนเพลียเกิดจากอะไรดื่มเหล้าหนักๆปีใหม่ที่ผ่านมา 7-8 วันดื่มทุกวันพักผ่อนน้อยเนี่ยรีบมีส่วนเลยอ้วนล่ะอ้วนมีส่วนยังไงคนเราอ้วนฉับพลันนะฮะน้ำหนักขึ้นฉับพลันร่างกายปรับสภาพไม่ทันนะฮะการเผาผลาญพลังงานเนี่ยมันยังไม่ balance ยังไม่เรียนรู้เท่าไหร่นะครับบางทีมันมีอาการอ่อนเพลียในกรณีของคนที่อ้วน กว่าคนปกติหรืออ้วนฉับพลันหรืออ้วนมากนะครับก็จะมีอาการอ่อนเพลียมากกว่าคนที่ รูปร่างร่างกายสมส่วนนะฮะพอร่างกายอ่อนเพลียเมื่อไหร่ปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะปรากฏอาการทันทีนะครับเชื้อโรคตัวนี้มันจะไปเกาะอยู่ที่ปลายเส้นประสาทเส้นที่7นี่แถวๆนี้นี่ฮะ นี่ทำให้ กล้ามเนื้อที่ควบคุมบริเวณใบหน้าฝั่งเนี้ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าเป็นฝั่งขวาก็ แถวนี้นะนี่ฝั่งซ้ายผมเป็นฝั่งนี้นะมันก็ทำให้ใบหน้าฝั่งเนี้ย เหมือนอัมพาตครึ่งซีกคนละโรคกับสโตรกนะสโตรกเนี่ยก็คือในรายของผู้ที่ มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดสมองตีบโชคดีมากที่มันไม่ใช่นะเพราะมันจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงด้วยอันนั้นอีกประเภทหนึ่งฮะอันนี้แขนขาไม่อ่อนแรงเป็นที่หน้าอย่างเดียวนะฮะซึ่งก็ มีผลนะกินข้าวก็ยากน้ำไหลออกปากพูดจาก็เป็นอย่างนี้ฮะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะฮะ ก็ไม่อายนะเพื่อมาเป็นการเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะฮะก็แต่ก็ยังช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องโควิด -19 ต่อไปนะฮะก็จะช่วยแบบปากเบี้ยวๆนี่แหละนะฮะยังไงก็ยังติดต่อแจ้งมาได้นะฮะถึงแม้จะอยู่นอกปทุมนะฮะทีมงานปทุมต้องรอดยินดีดูแลถ้าไปถึงนะฮะหรือว่าจะให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องติดต่อมาได้ครับสวัสดีครับ